คุณเคยรู้สึกว่าจิตใจของเราเดินทางเร็วกว่าตัวเราไปสู่โลกอนาคตที่เต็มไปด้วยอันตรายที่มองไม่เห็นไหมคะ ความรู้สึกวิตกกังวลอย่างเรื้อรังต่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางการเงิน อาชีพการงาน หรือความสัมพันธ์ คือความกลัวอนาคต Future Anxiety ซึ่งเป็นกำแพงที่ขวางกั้นความสงบในปัจจุบันของเรา ความกลัวอนาคตไม่ได้เกิดจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริง แต่เกิดจากความพยายามอย่างไม่ลดละ ที่จะควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เสียงในหัวของเราจะสร้างเรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดออกมา เพื่อเตรียมพร้อมเราให้รับมือกับสถานการณ์สมมุติ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มีแต่จะขโมยความสุขและพลังงาน ที่เราควรใช้สร้างอนาคตที่ดีในวันนี้ คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก แปด เสียงในหัวที่ทำให้เรากลัวอนาคต พร้อมแนะนำวิธีในการเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความสงบ และการสร้างความเชื่อมั่นในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติค่ะ แปด เสียงในหัวที่ทำให้คุณกลัวอนาคต เสียงเหล่านี้ทำงานโดยใช้กลไกการเอาชีวิตรอดที่เรียกว่า การคาดการณ์เชิงลบทำให้เรามองเห็นอนาคตผ่านเลนส์ของหายนะ และความสูญเสียอยู่เสมอ หนึ่ง เสียงผู้พยากรณ์หายนะ The Catastrophe Predictor เสียงนี้เชื่อว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าเราทำธุรกิจนี้ล้มเหลว มันจะเป็นหายนะที่จะทำให้เราหมดตัวและไร้ที่อยู่อาศัย หรือถ้าเราป่วยแม้แต่นิดเดียว มันจะกลายเป็นโรคที่ร้ายแรงและรักษาไม่หาย ซึ่งเป็นการขยายผลลัพธ์เชิงลบให้เกินจริง catastrophizing ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความวิตกกังวลที่ทำให้เป็นอัมพาต paralyzing anxiety ทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งใด หรือตัดสินใจในเรื่องสำคัญ เพราะกลัวผลลัพธ์ที่สมมุติขึ้นมาอย่างเกินจริง เราจะหยุดนิ่งอยู่ในปัจจุบัน เพราะกลัวหายนะในอนาคต แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการประเมินความเป็นไปได้อย่างสมเหตุสมผล reality testing จงถามตัวเองว่า ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดจริง ๆ คืออะไร และเราสามารถรับมือกับมันได้ไหม การยอมรับว่าเราสามารถรับมือกับปัญหาได้ คือการลดอำนาจของเสียงนี้ สอง เสียงผู้บงการความแน่นอน The Certainty Controller เสียงนี้เชื่อว่าถ้าเราไม่ควบคุมทุกปัจจัย อนาคตจะพัง เสียงนี้จะพูดว่า เราต้องวางแผนทุกขั้นตอนล่วงหน้า ห้า ปี และห้ามมีการเบี่ยงเบนเด็ดขาด หรือเราต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ก่อนที่จะรู้สึกปลอดภัย ซึ่งเป็นความทนไม่ได้ต่อความไม่แน่นอน intolerance to uncertainty ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความวิตกกังวลเรื้อรัง เพราะพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น ตลาดโลก ความคิดของคนอื่น การพยายามควบคุมอนาคตอย่างสมบูรณ์ คือการปฏิเสธที่จะมีชีวิต เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความผันผวนที่ไม่สามารถคาดเดาได้ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการยอมรับความผันผวน embracing volatility จงตระหนักว่า ความแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือภาพลวง จงหันมาโฟกัสที่วงกลมแห่งการควบคุมของเราในปัจจุบัน เช่น การเตรียมความพร้อม การเรียนรู้ และการลงมือทำ สาม. เสียงผู้ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง The Change Resister เสียงนี้เชื่อว่า ถ้าทุกอย่างเปลี่ยนไป เราจะปรับตัวไม่ได้ และสูญเสียทุกอย่าง เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าเทคโนโลยีนี้เข้ามา อาชีพของเราจะหายไป และเราจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป หรือเราไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ในวัยนี้ ซึ่งเป็นความกลัวต่อการปรับตัว fear of adaptation ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เรายึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ดีต่อเราแล้วก็ตาม การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง คือการปิดกั้นโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ เราจะใช้พลังงานทั้งหมดในการต่อต้านกระแสของชีวิต แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการให้คุณค่ากับความยืดหยุ่น valuing flexibility จงมองการเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ จงตระหนักว่าความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัว คือสินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะติดตัวเราไปสู่อนาคต สี่. เสียงผู้ยึดติดกับอดีต The past repeater เสียงนี้เชื่อว่า ความผิดพลาดในอดีตของเราจะกลับมาหลอกหลอนและทำลายอนาคต เสียงนี้จะพูดว่า เราเคยล้มเหลวในการลงทุนครั้งนั้น และครั้งหน้าก็จะล้มเหลวแบบเดิมอีก หรือเราทำร้ายความสัมพันธ์ในอดีต และเราจะทำซ้ำอีกในอนาคต ซึ่งเป็นการสรุปผลเชิงลบตามประสบการณ์ในอดีต ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากอดีตได้ และใช้ความผิดพลาดในอดีต เป็นหลักฐานในการทำลายความเชื่อมั่นในอนาคตของเราเอง เราถูกขังอยู่ในวงจรของการโทษตัวเอง และการพยากรณ์ความล้มเหลวซ้ำซ้อน แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการมองอดีตเป็นข้อมูล past as data จงแจกแจงระหว่างตัวเราในอดีตกับตัวเราในปัจจุบัน จงตระหนักว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆ และอดีตไม่ได้กำหนดความสามารถของเราในการตัดสินใจในอนาคต ห้า. เสียงผู้มองเห็นแต่ความไม่พร้อม The Unpreparedness Advocate เสียงนี้เชื่อว่า เรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่มีเงินพอ เราไม่มีทางพร้อมสำหรับสิ่งที่จะมาถึง เสียงนี้จะพูดว่า เราต้องเรียนรู้เพิ่มอีก สาม อย่างก่อนที่จะเริ่ม หรือเรายังไม่มีคุณสมบัติที่จะรับโอกาสนั้นได้ ซึ่งเป็นอาการหลีกเลี่ยงการลงมือทำ procrastination by preparation ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราติดอยู่ในวงจรของการเตรียมตัวอย่างไม่สิ้นสุด analysis paralysis เราใช้การเตรียมความพร้อมเป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงความกลัวในการถูกตัดสิน หรือความล้มเหลว เราพลาดโอกาสที่ดีที่สุด เพราะเชื่อว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการทำก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผล จงตระหนักว่าเราไม่จำเป็นต้องพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การเริ่มทำในขณะที่ยังไม่พร้อม คือการเรียนรู้ที่รวดเร็วและทรงพลังที่สุด หก. เสียงผู้คำนวณความเสี่ยงที่ไร้ขอบเขต The Infinite Risk Calculator เสียงนี้เชื่อว่ามีอันตรายมากมายที่เรายังไม่รู้ อนาคตคือระเบิดเวลา เสียงนี้จะพูดว่า เกิดอะไรขึ้นถ้าเศรษฐกิจโลกพังทลาย เกิดอะไรขึ้นถ้าภัยพิบัติธรรมชาติครั้งใหญ่มาถึง ซึ่งเป็นความวิตกกังวลที่ข้ามขอบเขตส่วนตัว ไปสู่ความกังวลระดับโลกที่ควบคุมไม่ได้ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้สร้างความกังวลที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการพยายามแก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการกระทำส่วนตัว มันขโมยความสงบ และทำให้เราเหนื่อยล้าทางจิตใจ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการแยกแยะความกังวลระดับมหภาคกับจุลภาค จงยอมรับว่าปัญหาใหญ่ระดับโลกเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง แต่ไม่จำเป็นต้องมาควบคุมความคิดของเราในทุกวัน จงมุ่งเน้นพลังงานไปที่การทำให้โลกส่วนตัวของเราดีขึ้น เจ็ด. เสียงผู้พรางความสุขในปัจจุบัน The Present Joy Thief เสียงนี้เชื่อว่า จงกังวลตอนนี้เพื่อที่ถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้น เราจะไม่ตกใจมากนัก เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าเรามีความสุขมากตอนนี้ เมื่อมีอะไรผิดพลาด เราจะเจ็บปวดมากขึ้น ซึ่งเป็นการลดคุณค่าของความสุขในปัจจุบัน Discounting Present Happiness ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราปฏิเสธที่จะรู้สึกถึงความสุขและความสงบ ในช่วงเวลาที่ดีของชีวิต เราเลือกที่จะป้องกันตัวเองจากความผิดหวังในอนาคต ด้วยการจมอยู่กับความกังวลในปัจจุบัน ซึ่งเป็นนกลไกป้องกันที่ทำลายตัวเอง แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ Radical Presence จงตระหนักว่าความกังวลในอนาคตไม่ได้ช่วยลดความเจ็บปวด แต่กลับเพิ่มความเจ็บปวดในปัจจุบัน จงให้คุณค่ากับช่วงเวลาที่กำลังหายใจอยู่ในตอนนี้ แปด เสียงพูดท้วงถามหาความหมายสูงสุด The Ultimate Meaning Questioner เสียงนี้เชื่อว่า แม้จะสำเร็จเราจะยังมีความสุขอยู่หรือ มันมีค่าพอที่จะพยายามหรือไม่ เสียงนี้จะพูดว่า เมื่อไปถึงเป้าหมายนั้นแล้ว เราจะรู้สึกว่างเปล่าอยู่ดี หรือถ้าชีวิตไม่มีความหมายสูงสุด แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร ซึ่งเป็นความวิตกกังวลเชิงอัตถิภาวะ existential dread ที่มาพร้อมกับความไม่แน่นอนของอนาคต ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เกิดความรู้สึกสิ้นหวังและความเฉื่อยชา เพราะมองไม่เห็นคุณค่าของการเดินทาง หรือความพยายามในการสร้างอนาคตทำให้เราไม่สามารถหาแรงจูงใจในการดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืน แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการสร้างความหมายในทุกวัน Daily Meaning จงเปลี่ยนจากการถามหาความหมายสูงสุดของชีวิต เป็นการถามว่า เราสามารถสร้างความหมายอะไรได้บ้างในวันนี้ การให้คุณค่ากับการบริการผู้อื่น และการเรียนรู้ในปัจจุบัน คือการตอบคำถามนั้นที่ดีที่สุด กุญแจสู่การเป็นมิตรกับอนาคต การสร้างความสงบเกี่ยวกับอนาคต ไม่ใช่การหยุดคิดถึงมัน แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีการที่เราคิดถึงมัน หนึ่ง ใช้เทคนิควงกลมแห่งการควบคุม The Circle of Control Technique แยกสิ่งที่ควบคุมได้ จงวาดวงกลมสามวง สิ่งที่ควบคุมได้ can control การกระทำของเรา ทัศนคติของเรา การตัดสินใจของเรา สิ่งที่ควบคุมได้บางส่วน some control ความคิดเห็นของคนอื่น ผลลัพธ์ของการประชุม การเตรียมความพร้อม สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลย no control เศรษฐกิจโลก สภาพอากาศ การตัดสินใจของรัฐบาล เน้นที่วงกลมด้านใน จงฝึกให้ตัวเองใช้พลังงานทั้งหมดไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้ในวงใน และยอมรับ let go สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ในวงนอก สอง พลังของการทำก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผล The power of the next logical step ทำลายความซับซ้อน เมื่อรู้สึกท่วมท้นด้วยอนาคตทั้งหมด จงถามตัวเองเพียงคำถามเดียวว่า ตอนนี้เราควรทำอะไรที่เป็นก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผลที่สุด เพื่อเข้าใกล้เป้าหมายของเรา ความง่ายคือพลัง การลดเป้าหมายใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ เพียงก้าวเดียว จะทำลายความกลัวและความลังเล ทำให้เราสามารถลงมือทำได้อย่างต่อเนื่อง สาม การเดินทางข้ามเวลาทางจิต Mental Time Travel มองย้อนกลับมา เมื่อรู้สึกกังวล จงหลับตาและจินตนาการว่าเราอยู่ในอนาคต ห้า ปีข้างหน้า และมองย้อนกลับมาที่ความกังวลในวันนี้ ถามตัวเองในอนาคตว่า ความกังวลนี้สำคัญกับคุณในตอนนี้ไหม และสิ่งที่คุณทำในอดีตที่ช่วยให้คุณก้าวข้ามมันมาได้คืออะไร เทคนิคนี้จะช่วยให้เราเห็นความกังวลในมุมมองที่เล็กลง ความจริงที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นโอกาสที่จะสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ความกลัวอนาคตจะสลายไปเมื่อเราตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และมีสติในปัจจุบันค่ะ เพราะอำนาจที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่อยู่ในสิ่งที่เราเลือกทำในวินาทีนี้ค่ะ